สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซียนโกโตสะเทือนประจำวันที่ 30 สิงหาคม พศ 2565 นะครับ วันนี้เราก็ไปกันที่บอลเต็งทำเงิน 2 ตัวเน้นๆ เราไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่แรกคู่ระหว่างฟูแล่ม พบกับไบรตันเตะเวลา 1:30 ของคืนนี้นะครับ เจ้าบ้านฟูแล่มผลงานโดยภาพรวมในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลที่ผ่านมานั้น ก็ต้องบอกว่า ฟอร์มยังดูทรงๆอยู่ เพราะลงเล่นมาแล้ว 4 นัด เป็นการชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 1 เกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือนไบรตัน ถ้าเทียบกันดูจากฟอร์มผลงานภาพรวมในลีก ในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลที่ผ่านมา ก็ต้องบอกว่าไบรตันที่ลงเล่นมาแล้ว 4 นัด ยังไม่แพ้ใครและเก็บชัยมาได้ถึง 3 เกมนะด้วยกัน ทรงยังดูดีกว่าทางด้านน้องใหม่ ของฤดูกาลนี้ ฟอร์มในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาล ที่ผ่านมา ผลงานก็ยังดูทรงๆอยู่เยอะ เกมนี้เชื่อว่าไบรตันน่าจะบุกมาเก็บ 3 แต้มกลับบ้านได้ เลือกเชียร์ไปที่นกนางนวลไบรตันครับ ไปกันต่อที่คู่ที่ 2 ครับ เราก็ไปที่ พรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเซาท์แฮมป์ตันพบกับเชลซีเตะเวลา 1:45 ของคืนนี้นะครับ เจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันผลงานโดยภาพรวมในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลที่ผ่านมานั้น ก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูไม่ค่อยดี สักเท่าไหร่ เพราะลงเล่นมาแล้ว 4 นัด เป็นการชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือนเชลซีผลงานโดยภาพรวม ทั้งในเรื่อง ผลงาน ช่วง ออกสตาร์ทฤดูกาลที่ผ่านมา และศักยภาพทีมภาพรวมของทั้งสองทีมนี้มองว่าเชลซีเองพวกเขา ยังค่อนข้างดูเหนือกว่า และดูดีกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านอยู่ ในทุกๆมุม ก็เชื่อว่าเกมนี้ทีมเยือนเชลซี น่าจะบุกมาเก็บ 3 แต้มได้ เลือกเชียร์ไปที่เชลซีนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดคืนนี้ ก่อนจากกันวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆ ค่าน้ำสวยๆ มาฝากกันนะครับ เว็บ UFALIVE24HR มีโปรโมชั่นคืนยอดเสียสูงสุด 20,000 บาทต่อเดือน รับได้ทุกวันที่ 15 และวันสุดท้ายของเดือนนะครับ ถ้าชมคลิปนี้แล้วชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ